คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงขายทองคำ สวัสดีจ้าคุณอุดร ลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร กับ เอามือจับบ่ได้เลยหายเลยจ้ะ สวัสดี ช่างเอิร์ธก็สวัสดีพี่อุดรนี่ก็รู้มากอีหลีได้นี่ หูอีหลีอีหลอเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่ๆจ้า สิบเก้านาทีก็อันยาวนานเปิดบ้านแต่ วันอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูหน่อย อีหยังบอกแล้วว่าจำจำบ่ได้ ก็ขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆนะคะน้องทันก็จะได้ด้วยจ้า ช่างเอิร์ธก็สวัสดีไผเนาะสวัสดีไผเนาะช่างเอิร์ธวันนี้ เนาะ น่าจะ สองทุ่มบ่ พี่อุดรก็เป็นโฟร์แมนพี่ทวีก็เป็น ช่างตอกเสาเข็มเนาะคะงานใหญ่งานรับเหมา ซัมนี่ก็แกล้งแล้วครับแม่นว่าจ้าน้องท่านก็ปาเป็นมืดมืดหรือว่าเป็นน้ำแบนตาโอ้ยถอดแหงบ่เห็นเลยช่างเอิร์ธยังเหลียวเห็น งานใหญ่เนาะตอกเสาเข็ม งานใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่ของพี่อุดรจะรับเหมาตามหมู่บ้าน แม่งามก็สวัสดีคุณวงจันทร์นะคะสวัสดีพี่วงจันทร์นะคะ พี่วงจันทร์ก็สวัสดีพี่อุดรนี่ก็รู้มากอีหลีได้นี่ หูอีหลีอีหลอเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่พี่ พี่อุดร อัน เพื่อนเพื่อนเพื่อนอันขึ้นช่วงนี้หลายคนจากพี่อุดรจ้า สิบเก้านาทีก็อันยาวนานเปิดบ้านแต่ วันอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูหน่อยมือแตะหน้าจอบ่ได้พี่น้องแตะบ่ได้ก็เคลื่อน เคลื่อนหนีหมดขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะฝนตกบ่จ้าพี่อุดรเฮ้ย อัน โลกมันแคบเนาะ หมุนไปเวียนมากับพ่อกันแสดงว่าเป็นหมู่กันอันวงจันทร์ก็สวัสดีค่ะพี่อุดร สวัสดี พี่อุดรก็สวัสดี พี่วงจันทร์ตอบกับพี่แอดนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเบิ่งเวลาก่อนเด้อพี่น้องสิบหกโอ้ย จะมันจบอันเดียวหนึ่งวิวงามงามพี่แอด อันวิวแม้จังไดจังไปถ่ายได้ภาพงามปานนั้นเนาะเป็นแต่อันคลิปแตกพอเขาเอามือไปแตะนี่ก็หายไปเลยจะหายไปเลย แตะบ่ได้แตะหาย ช่างแอดก็สวัสดีครับผมเข้าไปแอบไปแต่ทางลัดอยู่เรื่อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ใครเปิดดวงตาให้ดอกแอบไปแต่ทางลัดสวัสดีค่ะน้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านเมืองมาสั่นพี่พรที่ว่า พี่วงจันทร์ก็สวัสดีค่ะ พี่แอดประสัน ใส่คุ้มซัวดูถูกคนที่ฮักอาย หูในแม้ว่าไผ ฮักกิ่ง อายอย่าเก่ง ถึงวันเสาร์ก็จะไปดื่มน้ำเก๊กฮวยเดี๋ยวก็ลืมอีกละ <laughs> แมนบ่สิแมนอีหลี <laughs> สิแมนเอ้าพี่อุดรขึ้นลูด สิเป็นน้ำโทรศัพท์อีหลีตัวนี้ เพราะว่าของบ้านช่างเอิร์ธหนาขาวหนานวลอุ้ยตุยอยู่แหม ค่ะ พี่วงจันทร์ก็สวัสดีค่ะเพื่อนรัก พี่พรทิวาก็สวัสดีค่ะวงจันทร์เพื่อน ยินดีที่ได้รู้จักโฟร์แมนก็คือผู้ตรวจงานครับอ๋อผู้ตรวจงานร้องเพลง พี่วงจันทร์ตอบกับพี่แอดนะคะสวัสดีค่ะมาสั่นสวัสดีค่ะเบิ่งเวลาก่อนเด้อพี่น้องสิบหกโอ้ย จะมันสาวงามเป็นตะแตกแสนแตกล้านให้วิวแหม วิววิวพี่แอดอ่ะหน้าแตกแสนแตกล้านเนาะเพราะว่างามอีหลีอันค่ะ พี่วงจันทร์ก็สวัสดีค่ะเพื่อนรัก พี่พรทิวาก็สวัสดีค่ะวงจันทร์เพื่อน เอาแกล้งขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าบ่ฮู้ พี่พรทิวาก็สวัสดียินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักช่างแอดนะคะพี่พรวงจันทร์ก็สวัสดีค่ะ คุณงามงอนสวัสดีค่ะสัน พี่วงจันทร์ก็สวัสดี พี่อุดรก็สวัสดีเขยบ้านนอกครับสวัสดีครับเขยบ้านนอกสัน เกิดขึ้นจังแกล้งแต่ อันไปห้องช่างเอิร์ธแกล้งดีดีไปน้ำโทรศัพท์นี่ล่ะเบิ่งทรง พี่อุดรก็สวัสดีเขยบ้านนอกครับสวัสดีครับเขยบ้านนอกสัน ที่ว่าก้อนเมฆบังนั่น บังภูเขาไหมจ้าร้อยมันปั่นในหนังนะรถเหมือนเหมือนทำเอาไม่เหมือน แต่ว่าพอหู พี่พรทิวาก็สวัสดียินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักช่างแอดนะคะพี่พร หากที่ทุ่มเทไปก่อนใครทั้งโลก คือบ่แก่งบ่จวงแถมึงสิหามุมกันนะหามุมกัน มองใดก็บ่แก่งบัดบ้านช่างพี่อุดรก็เป็นโฟร์แมนพี่ทวีก็เป็น ช่างตอกเสาเข็มนะคะงานใหญ่งานรับเหมามือแตะหน้าจอบ่ได้พี่น้องแตะบ่ได้ก็เคลื่อน เคลื่อนหนีหมดขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะฝนตกบ่จ้าพี่อุดรพี่อุดรนี่ก็รู้มากอีหลีได้นี่ หูอีหลีอีหลอเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่ๆรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้า ฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อสวัสดีครับ พี่พรทิวาก็สวัสดี พี่วง อีหยังบอกแล้วว่าจำจำบ่ได้ ก็ขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆนะคะน้องทันก็จะได้ว่าพี่พรทิวาต้องเคยรู้จักกับเขยบ้านนอกมาก่อนไปฟังเพลงเขยบ้านนอกร้องใช่ไหม พี่อุดรก็สวัสดีว่ามีกล้วยบ่ครับ มีถ้วยบ่ครับ แมนบ่ มีจ้ะถ้วยสวัสดีค่ะน้องนภาคนสวยพี่พรทิวาก็ ค้าอยากน้ำหลานหน่อยเนาะค่ะเนาะ เสื้อพี่พรทิวาเข้ากันมากเลย ว่าสิหาอันมาใส่อยู่สิได้มีสีสันกับบ่ได้ใจด้วยนะคะพี่หลับเพิ่งตื่นครับเอา <laughs> นอนหลับบ่ นั่นละตื่นแต่เช้าหลายพี่อุดรตื่นเช้าหลายกันเลยตื่นแต่เช้าหลายพี่อุดรแมนอยู่ ตื่นแต่เช้าแต่ตีห้าตีสี่กว่าพี่อุดรก็ตื่นละมั้งตื่น พี่น้องเพิ่นอัน เดินทางปลอดภัยนะคะพี่วงจันทร์จ้า เดี๋ยวน้องทันเจ้าก็จะไปเป็นกำลังใจให้นะแปลว่าพี่พรทิวาต้องเคยรู้จักกับเขยบ้านนอกมาก่อนไปฟังเพลงเขยบ้านนอกร้องใช่ไหม พี่อุดรก็สวัสดีพี่วงจันทร์เปิดบ้านปะน้อเมื่อนี่ แม่งามก็สวัสดีค่ะคุณวงจันทร์ ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อยกับ เอามือจับบ่ได้เลยหายเลยจ้ะ สวัสดี ช่างเอิร์ธก็สวัสดี เขาเศร้าเขาเศร้ากะเศร้าเนาะ กะเศร้า หลวงว่ามีกล้วยบ่ครับ มีถ้วยบ่ครับ แม่นบ่ มีจ้ะถ้วยมาเฮ็ดงานอัน เฮ็ดงานเงินเดือนสิไปยากในจักหน่อยพี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่มาซ้ำมากครับผมแมนสวยสวยผู้ใดไปเห็นเหมือนเหมือนไม่ใช่ของแท้เลยพี่แอดเห็นกับตาเลยเนาะ มีรักข้างใน หัวใจเหมือนไฟร้อนรน ละมือแตะหน้าจอบ่ได้พี่น้องแตะบ่ได้ก็เคลื่อน เคลื่อนหนีหมดขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะฝนตกประจ้าพี่อุดรอยู่จ้า ช่างเอิร์ธก็สวัสดีไผนอสวัสดีไผนอช่างเอิร์ธวันนี้ สวัสดีค่ะน้องพรชัย น้องพรชัยนี่ก็เป็นช่างซ่อมพัดลม ซ่อม ปลั๊กไฟว่ามีกล้วย